สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกุ้งสุธิราชกับรายการอึ้งทึ่งเสียวครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่ผมจะนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับก็คือเรื่องราวของแม่น้ำที่อยู่ด้านหลังผมนี่แหละครับที่ทุกคนรู้กันก็คือแม่น้ำโขงครับในฐานะที่เรารู้จักกันนะครับแม่น้ำโขงก็คือแม่น้ำที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศเรากับประเทศเพื่อนบ้านครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่า แม่น้ำโขงนี่นะครับขึ้นชื่อมากครับในเรื่องของความลึกแล้วก็กระแสน้ำที่มันเชี่ยวกรากมากครับแต่ชาวบ้านสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลนี่แหละครับเขาอาศัยความเชี่ยวกรากของแม่น้ำโขงนี่แหละครับ หาของจากแม่น้ำโขงนำมาขายกันนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้เดี๋ยวตามไปอึ้งทึ่งเสียวด้วยกันเลยครับว่าเขาจะนำอะไรมาจากแม่น้ำครับและตอนนี้เราอยู่กับอาวิรัตแล้วครับอาวิดีครับผม
สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุหกสิบห้าครับ
หกสิบห้าอาวิรัตเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับแม่น้ำโขงมันนานขนาดไหนแล้ว
สามสิบสี่สิบปีแล้วครับ
สามสิบสี่สิบปีแล้ว
ครับ
แล้วความอันตรายของแม่น้ำโขงอะมันมีอะไรบ้าง
โอ้โหน้ำแรงครับถ้าหน้าฝนครับน้ำมันไหลลงมาจากข้างบนแล้วมันแรงมากครับ
น้ำแรง เคยประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าเสี่ยงตายบ้างไหม
โอ้ยรอดตายมาครั้งหนึ่งแล้วครับ
รอดตายมายังไงครับ
เรือล่มครับ
เรือล่มเลยเหรอ
ครับ
บริเวณไหน
จุดโน้นแหละครับเนี่ย
แถวๆโน้น
ครับตรงที่ใกล้ๆกับไอ้อะไรเขาเรียกว่าหาดสลึงนะครับ
ใกล้ๆหาดสลึง
ครับ
ไปกี่คน
ไปสาม
ไปสาม
ครับผม
กลับมากี่คน
กับคนเดียวครับ
คนเดียว
ครับ
อีกสองคนไปไหน
หาย
หายไปเลยเหรอ
ครับครับ
โอ้โห นี่ครับความอันตรายของแม่น้ำโขงความเชี่ยวกรากของแม่น้ำโขงนี่ต้องบอกว่าถ้าเรือล่มนี่โอกาสรอดยากมาก
ยากครับ
แต่วันนี้ที่ผมมาหาอาวิรัตเนี่ยเขาบอกว่าสามารถนำเอาของจากแม่น้ำโขงมาขายเนี่ยเขาเอามายังไงครับ
ครับแต่ผมมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับคือช้อนครับ
ช้อน
ครับครับ
เป็นอุปกรณ์หน้าตาเป็นยังไงอะ
ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้ช้อน ในการเอาของจากแม่น้ำโขงมา ช้อนเนี่ยนะไปดูกันครับ
ครับ
ไปครับอาไปครับและนี่คืออุปกรณ์ไหนอันนี้เหรอครับ
ไหนครับครับตรงนี้ครับ
ช้อนที่ว่านี่เอาผมนึกว่าช้อนกินข้าว
ไม่ใช่ครับเป็น
เอาไม่ใช่ครับ
ครับไม่ใช่ครับไอ้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก็อุปกรณ์ก็มีตะข่าย
ตะข่าย
แล้วมีเชือก
มีเชือก
แล้วก็มีไม้สอง สองลำนะครับ
ไม้ สองลำ
ครับ
เอาเอามาจากไหนบ้างเนี่ย
ก็ตัดมาจากที่บ้านนะครับ
อ๋อไม้ตัดมาจากที่บ้านและตะข่ายซื้อจากไหนครับ
ครับ ถักเองครับ
อ๋อถักเองเหรอ
ครับครับ
อ๋อไม่ได้ซื้อด้วย
ครับ
แล้วมันจะเป็นช้อนได้ยังไงครับ
ครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ
ต้องประกอบกันก่อน
ครับประกอบก่อนนะ
ครับผม
และนี่ก็คือวัสดุที่ใช้ในการช้อน ซึ่งอาวิรัตเขาไปหาเตรียมเอาไว้นั่นเองแหละครับ โดยขั้นแรกนั้นก็จะต้องนำเอาไม้ไผ่ที่ตัดจากป่าสองชิ้นนี้ มาวางทับกันแหละครับ แล้วก็ใช้ตะปูตอกยึดเอาไว้ แล้วก็ทำการทางออกเพื่อให้เกิดความกว้าง จากนั้นก็นำเอาตาข่ายที่ชาวบ้านถักกันขึ้นมาเองนะครับ มาสวมไว้ที่ปลายของไม้ไผ่ที่ทางออกแบบนี้แหละครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเอาไม้ไผ่ขนาดสั้นชิ้นนี้นะครับ มาค้ำไว้แล้วก็เอาตาข่ายมาผูกไว้อีกที เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
แล้วนี่ก็คือช้อนที่ว่า
ครับผม
ลักษณะมันคล้ายๆกับสวิงอันใหญ่ๆเนาะ
ครับ
เราได้ช้อนแบบนี้แล้วเราจะไปหาของกันยังไงครับ
โน้นครับตกเอไป ตากตรงโน้นนะครับ
ไปตัก
มันมีที่ตากครับมีที่ตาก
มีที่ตักเหรอ
ครับมีครับตรงโน้นนะครับประมาณโน้นนะครับ
นู่นเห็นลิบๆนู่นเหรอ
<laughs> ครับ
โอ้โห ไกลมากไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของที่เขาตักมามันจะได้อะไรบ้าง
ครับครับ
ไปครับและจุดตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ
ปากบ้องครับ
ฮะ
ปากบ้อง
ปากบ้อง
ครับ
ตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดที่แคบที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ น้ำโขงแคบที่สุดเลยครับตรงนี้
อ๋อ ในบรรดาแม่น้ำโขงทั่วไปตรงนี้แคบที่สุด
ครับ
แล้วน้ำก็จะมีความเชี่ยวมากขึ้น
ครับ
เพราะว่ามันบีบให้มันเล็กลงใช่ไหมครับ
ครับ
สังเกตดูฝั่งโน้นเนี่ย
ฝั่งลาวครับ
ฝั่งลาว
ครับ
สบายดี อันนี้คนไทยหรือคนลาว
<laughs> คนลาวครับ
คนลาวเหรอ
ครับ
อ๋อนี่ไงอยู่ใกล้กันแค่นี้เองครับ
ครับครับ
แล้วการหาของเนี่ย น้ำเชี่ยวๆอย่างนี้มันจะหาได้ไหม
มีที่ตักอยู่ครับ
อยู่ที่ตักอยู่
ครับ
ช้อนตรงไหนครับ
ตรงโน้นครับ บนเรือนะครับครับครับ
ที่เรือ น้ำตรงนี้ลึกไหม
ลึกครับ
ลึกประมาณไหนครับ
ตรงนี้ก็ประมาณสักห้าหกเมตรแหละครับ
ห้าหกเมตรตรงนี้นะเห็นตื้นๆอย่างเงี้ยเห็นใกล้ๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ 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 ครับ
ต้องบอกว่าแม่น้ำโขงนั้นเป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่เป็นอย่างมากนะครับและจุดที่สามารถใช้ช้อนหาของในแม่น้ำโขงได้นั้นก็คือจุดที่เรียกว่าปากบ้องซึ่งเป็นจุดที่มีความแคบตามสู่ต่างๆของแม่น้ำโขงนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้แคบจนสามารถมองเห็นพี่น้องชาวลาวได้ใกล้ขนาดนี้เลยทีเดียวละครับแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นการจะใช้ช้อนหาของในแม่น้ำโขงก็จะต้องเดินขึ้นไปบนเรือที่ผูกไว้ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากอย่างที่เห็นอีกด้วยล่ะครับว่าแต่เรือมันลอยอยู่แบบนั้นจะขึ้นไปยังไงกันนะครับเนี่ย
พร้อมไหมครับ
ครับครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า
ครับได้ครับครับ
อาวิรัตแกจะ
ครับ
ทำยังไงบ้าง
ครับครับ
ไปเลยครับ ผมไม่ตามนะผมอยู่ตรงนี้นะ
ครับครับ
น้ำลึกมากตอนนี้ อาวิรัตแกข้ามสะพานไม้ไผ่ไปแล้วครับโอ้ มีการล็อกล็อกเรือไว้ด้วยครับ กันไม่ให้เรือมันแบบว่าเคลื่อนที่ครับ วิธีการเขาคือ ยกช้อนขึ้นมาครับแล้วก็ จุ่มลงไป อุ้ยต้องหนักมากแน่เลยเพราะว่าเฉพาะไม้ไผ่นี้มันก็ค่อนข้างหนักแล้วครับดูครับ ต้องใช้พละกำลัง มหาศาลเลยทีเดียวครับเพราะว่าต้อง นี่ครับเอาช้อนเนี่ยช้อนลงไปใต้น้ำครับ แล้วก็กว่าจะยกขึ้นมาอืออ่ะครับ
ครับ
ต้องตักนานไหมอ่ะ
ตักไปเรื่อยๆครับ
ตักไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วจะได้ไงถึงจะรู้อ่ะ
มันก็ไม่แน่เหมือนกันครับบางครั้งก็มาเยอะ
เหรอ
บางครั้งก็ไม่มี
แล้วแต่ว่าเราจะรู้สึกเองว่าจะได้หรือไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ครับครับ
ครับคุณผู้ชมและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่า สิ่งที่ อาวิรัตเขาตามหานั้นมันคืออะไรครับ
ในส่วนของวิธีการช้อนเพื่อหาของในแม่น้ำโขงนั้นก็จะต้องยืนช้อนขึ้นลงไปมาแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งอาวิรัตเองก็บอกว่าของที่เราตามหาอยู่นั้นใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าบางทีก็มีหรือบางทีก็ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นวิธีการเดียวก็คือต้องรอลุ้นเอาทุกครั้งที่ช้อนลอยขึ้นมาจากน้ำนั่นเองแหละครับ <laughs> น่าสนใจจริงๆเลยนะครับในกระแสน้ำที่เชี่ยวขนาดนี้พวกชาวบ้านที่นี่เขาค้นหาอะไรกันแน่เชิญชมกันต่อเลยครับคุณผู้ชม
ได้ไหมครับ
ครับครับได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วปลาครับปลาครับ
ได้แล้วครับ
ตัวใหญ่ตัว
ปลาแล้วคุณผู้ชม
ครับ
ของที่เราตามหาก็คือปลานี่เองกว่าจะหาได้ยากไหม
ครับยากครับยาก
ยากตรงไหน
โอ้ยเหนื่อยมากครับตัก
ตักเห็นตักเป็นหลายหลายสิบรอบเลยกว่าจะได้
ครับหลายสิบรอบกว่าจะถูก
โอ้นี่ปลาตัวใหญ่มากนี่ปลาอะไรครับ
แล้วปลาขบครับปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
ครับ
นี่ตัวเล็กแบบนี้
ไอตัวเล็กๆเขาเรียกว่าปลาอะไรอะไรปลากระแตกนะครับ
ใช้วิธีการแบบไหนในการที่เราจะตักปลาขึ้นมาเนี่ย
ครับตักปลาแล้วต้องตักริมฝั่งครับเพราะว่าไปข้างนอกมันน้ำมันแรง
เราเราไม่สามารถนั่งเรือไปตักตรงกลาง
ไม่ได้ครับน้ำมันแรงแล้วก็ปลาก็ไม่มีไม่ออกไปข้างนอก
ปลาไม่ออกไปข้างนอก
ครับมันก็จะมาตามผาหิน ตามฝั่งนะครับ
อ๋อปลามันก็หลบหลบมาตามหินมาตามตลิ่งอย่างนี้แบบนี้แล้วเมื่อกี้ผมเห็นวิธีการตัก
ครับ ครับ ครับสอน
มีการตักแบบตามน้ำ
ครับตามน้ำ
ไม่ตักทวนน้ำให้ปลามันไหลมาติดเหรอครับ
ไม่ได้ครับเพราะว่าปลามันขึ้นมาจากข้างล่างครับมันก็จะขึ้นข้างบน
อ๋อธรรมชาติของปลามันคือจะว่ายทวนน้ำขึ้นไป
ครับ จะไป
ไปวางไข่
ครับไปวางไข่
และสิ่งที่อยู่ในแม่น้ำโขงที่ชาวบ้านค้นหานั่นก็คือปลาแม่น้ำโขงนั่นเองแหละครับซึ่งปลาในแม่น้ำโขงนั้นจะว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นไปบนต้นน้ำเพื่อวางไข่แต่เนื่องด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากเป็นอย่างมากทำให้พวกปลาต้องว่ายลัดเลาะโขดหินริมชายฝั่งทวนกระแสน้ำแทนที่จะว่ายอยู่กลางแม่น้ำซึ่งเมื่อเรานำช้อนไปลากตามกระแสน้ำที่ริมชายฝั่งมันก็จะเหมือนกับการเอาตาข่ายไปวางขวางเส้นทางของปลานั่นเองแหละครับ
ผมเห็นอาตักแบบนี้แล้วอะ ผมลองได้บ้างได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ใช่ไหมแต่ผมไม่ลงเรือนะ
ครับ อ๋อมีครับมีจุดข้างบนก็มีครับ
อ๋อมีจุดข้างบนด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวไปลองตักกันดูว่าเผื่อจะได้สักตัวสองตัวครับไปเดี๋ยวเราให้อาวิรัตแนะนำหน่อยต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ
มือจับตรงนี้มือขวา
มือจับมือขวา มือซ้ายแล้วก็จับตรงนี้ครับแล้วเราก็ลักษณะ
มือซ้ายจับคันนี้อ่า ยกขึ้นมา
ว่ามาแล้วก็ขาเราก็อยู่ขนาดนี้ลักษณะนี้แล้วจะยกขึ้นอย่างนี้
ครับผม ยกขึ้นอย่างนี้
อย่างนี้แล้วก็ลง
เอาลงตักขึ้นมาเลยปึ๊บ
ลงครับไป นั่นก็ไปทวนไปตามน้ำเลยครับ
เอาลงตะแคงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ขึ้น
อุ้ยน้ำแรงมาก
ดูน้ำ ถ้าน้ำ แรงเราลงไม่ได้
น้ำแรงลงไม่ได้ใช่ไหม
ครับครับ
เดี๋ยวผมลองดูบ้างดีกว่ามา
ครับครับครับ
นี่ครับ จับนี้ครับโอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย
จับ
จับมาไหนเนี่ย
ครับจับตรงนี้เลยครับ
อันนี้นะ
ครับไปข้างบนก็ได้
บอกได้คำเดียวเลยครับหนักครับวิธีการครับตักลงไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ ตักนี้ครับให้มัน
เอาเดินขึ้นมา <laughs> เอาอีกรอบ ลงเลย งมลงงมลง หน่อย
อ่า โอ้
<laughs>
ขออีกทีขออีกที ขออีกที โอ้ยหนัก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 
น้ำมันแรงอะ
โอ้โห
ถึงจะดูเหมือนว่าการช้อนปลาในแม่น้ำโขงที่ชาวบ้านเขาทำกันนั้นดูง่ายๆสบายๆแต่จริงๆแล้วกลับแฝงไปด้วยเทคนิคมากมายนะครับคุณผู้ชมทั้งวิธีการจับช้อนท่าทางการยืนการเคลื่อนไหวช้อนขณะที่อยู่ในน้ำหรือแม้กระทั่งการดูจังหวะของน้ำก่อนที่จะช้อนลงไปซึ่งถ้าไม่มีเทคนิคเหล่านี้แล้วเมื่อเราเอาช้อนจุ่มลงไปในน้ำโขงนั้นอาจจะทำให้เราโดนความเชี่ยวของกระแสน้ำลากเราหล่นลงไปและถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็โอ้ยคิดก็ขนลุกแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
อ่า มันต้องได้สิ ต้องได้ เอาครับ
ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่ามันได้ปลา
ตักไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะยกขึ้นมาจะเห็นตัวมัน
ตักไปเรื่อยยกเช็คถึงจะรู้ว่าได้ปลาใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วปกติชาวบ้านเนี่ยเขามาตักอันในช่วงเวลาไหน
ก็ตื่นเช้าก็มาเลยครับ
ตั้งแต่เช้า
ครับ
มีฤดูกาลไหม
ช่วงหน้าแล้งครับ
เดือนเดือนไหนหน้าแล้ง
ครับเป็นเดือนเมษาพวกนี้นะครับ
ตักแต่เช้าเลย
ครับ
ถึงกี่โมง
ประมาณห้าโมงเย็นนะ
โอ้ทั้งวันเลยเหรอ
ครับทั้งวัน
ยืนอย่างนี้ทั้งวันเลย
ครับเพื่อน
แล้วเวลาปลาได้มานี่เราไปขายไงบ้าง
ปลาขึ้นใหม่ๆก็สองร้อย
แล้วชาวบ้านแถวเนี้ย เอาช้อนปลามากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่บรรพบุรุษเลยครับ
สืบทอดต่อกันมา
สืบทอดต่อกันมาถึงถึงลูกถึงหลาน
แล้วทำกันตรงเนี้ยนะ
ครับ จุดนี้นะครับที่เห็น
จุดนี้เลย
ครับ
คุณผู้ชมครับในสถานที่ตรงนี้นั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่ชาวบ้านมีการหาปลาด้วยวิธีการช้อนแบบนี้มายาวนานตั้งแต่บรรพบุรุษสืบทอดสั่งสอนกันมาจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งอาวิรัตบอกว่าการจะลงมาช้อนปลาแบบนี้ได้นั้นต้องรอหน้าแล้งช่วงที่น้ำลดลงเท่านั้นนะครับเพราะในฤดูกาลอื่นน้ำในแม่น้ำโขงจะขึ้นสูงจนท่วมมิดลานหินตรงที่เรายืนอยู่จนหมดนั่นเองแหละครับคุณผู้ชม
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับภูมิปัญญาของชาวบ้านสองคอนอำเภอโพไซครับที่เขามีวิถีชีวิตในการจับปลานะครับที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้นะครับเขามีการประดิษฐ์นะครับสิ่งที่เรียกว่าช้อนในการที่จะตักปลาขึ้นมานะครับอาศัยอุปกรณ์แล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่สืบทอดต่อกันมาสามารถนำความเชี่ยวของกระแสน้ำนี่แหละครับในการที่จะตักปลาขึ้นมาและสร้างรายได้กับครอบครัวครับคุณผู้ชมและวันนี้ผมขอขอบคุณนะครับอาวิรัตมากเลยนะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับผมและผมขอการันตีเลยว่าเรื่อง ภูมิปัญญานักล่าลุ่มน้ำโขงอึ้งทึ่งเสียวครับ